โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ Minecraft 100 วัน EP ที่3กันแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็ วันนี้ต่อจาก EP ที่2 EP 2ไม่ได้นอนนะ เตรียมนอนก่อน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ EP ที่3กันแล้ว เดี๋ยว EP ที่3เราจะมา ไปตามหาเพชรกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะตามหาเพชรกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาดูของติดเตียงมาไปเลยคือ เราไม่มีเหล็กเราก็ต้องตามหาเหล็กก่อนแล้วก็ตามหาเพชรนะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็จะเล่นนะครับ 100 วัน EP 3ต่อครับผม งั้นก็เราคงก็ต้อง
โอ้ฉันก็ชี้ได้
ไอ้นี้เล่นอยู่ไหมครับ100 วันโอเค โอเคทุกคนเราก็จะมานอนกันก่อนเลย โอเคพอเช้ามาเราก็ ครับ ตามหาเหมืองเลยครับ ไม่สำรวจไปคร่าวๆแล้วคือ7อันก็พอมั้ง
ที่นอนลง ไม่ช่วยน้องเลย
โอเคทุกคนเราก็จะไป ตามหาเหล็กแล้วก็ตามหาเพชรกันต่อเลยนะทุกคน คือเราจะไปอยู่บนภูเขาเลยแล้วกันนะ หาให้กดยาก นิ้วเล็ก โอเคทุกคนเราก็จะกระโดดกันไปเลย อันนี้เป็นมินิคาร์ดอันนี้เป็นมินิคราฟทุกคน คือเป็นมินิคราฟแบบยังไงมันเป็นเหมือนไมน์คราฟรุ่นเก่า กระโดดยากว่ะ คือมันแบบไมน์คราฟรุ่นเมื่อก่อนอะ รุ่นไงอะรุ่นแบบพวก เมื่อก่อนนะครับทุกคน คือในเมื่อก่อนอะมันก็จะมี แบบนี้ใช่ไหม เมื่อก่อนมันก็จะเป็นแบบเหมือนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่ไหม คือตอนแรกไอ้เกมไอ้เกมเนี้ยมันอยู่2020เลยทุกคน แล้วคือ2020มันไม่สวยเท่านี่ไงทุกคน ยังต้องตามหา diamond ทุกคน ยังไม่เจอ diamond เลย ใช่เราต้องตามหาถ้ำทุกคน เรามองหาถ้ำแถวนี้ก่อน
หืม
ทุกคนตอนนี้เราก็ต้องตามหาถ้ำทุกคน ตอนนี้เราก็ เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราเจอทะเลทุกคน โอเคทุกคนเราก็จะหาวิธีการลงไปลงทะเลกันดีกว่า เราจะมีเสียงกันนิดหน่อยนะครับ เราลงกันดีกว่า เชื่อผมตายไหมทุกคน คงไม่ตายหรอก
เฮ้ยหนูได้นอนพี่หนูที่นอนพี่หนูแบบนี้
เฮ้ยไม่ตายทุกคน
แล้วทำไมถึงรู้ว่าเกลือ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ โอเคทุกคน
เค็ม
โอเคตอนนี้เราก็ มาฟาร์มหนังวัวแล้วทุกคน หนังวัวหนังวัวหนังวัว
น้องควายน้องควายน้องควาย
โอเคตอนนี้เราก็จะมา ว้าว น้ำตกเยอะมากไป
มีต้นไผ่ด้วยเหรอพี่หนุน
โอเคตอนนี้เราก็จะเก็บ นี่พวกนี้ไปด้วย โอเคทุกคนเมื่อกี้ ก็เราก็ได้เดินทางกันมาเราก็ได้เจอแกะทุกคน งั้นเราก็ไปเจอฆ่าแกะกันเลย เฮ้ยเนื้อแกะ ใช่เมื่อก่อนตั้งแต่ไอ้เกม
เราเก็บที่เดียวครับ
เนื้อแกะยังสวยเลย เฮ้ยทุกคนเราเจอป่าเห็ดทุกคน
ทุกคนเราเจอป่าทุกคน
เราเจอป่าเห็ดทุกคนเราเจอป่าเห็ด อ่ะแล้วผมเดินมายังไงเนี่ยเดินมาไงเนี่ย ชิบหายแล้ว
กระทะกระทะ
โอเคทุกคนก็จะไปฟังเสียงน้องน้องเล่น Free Fire ข้างๆ ผมก็ได้อัดคลิป Free Fire ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคนแล้วก็ไปดูก็ด้วยนะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปไอ้นี่ฮะ Free Fire ดันแรงแดงนะทุกคน ก็จะมีคลิปให้ทุกคนดูกันอยู่ ต้องกลับบ้านก่อน
อุ้ย
ผมคงเล่นอันนี้ไม่มี Ender Dragon นะทุกคน มันเป็นอันเนี้ยมันยังอัปเกรดไม่เสร็จทุกคนขนาดแบบนี้ยังไม่มีปีกเลยทุกคนแบบเกมเนี้ย คือมันเป็นแบบ Minecraft เนี่ยแหละทุกคนแต่ว่ามันยังไม่มีปีก
น้องเจอถ้ำแล้วนั่นถ้ำรูใหญ่ๆ
โอเคน้องเราตาดีมากทุกคนเราเจอทำแล้วทุกคน ตามหาเพชรกันเลย ถ่านไม่ค่อยสนนะเราสนหา iron โอเคดีมากทุกคน เราก็เจอถ้ำ เราไม่เจอแต่ พวกนี้ โอเคทุกคนเราก็เจอสิ่งที่เราไม่อยากจะเจอกันเลยนั่นก็คือตอนนี้เราก็จะหาทางออกกันก่อนทุกคน โอเคแล้ว
น้องเจอทางออกแล้วนี่
อย่าพูด คลิป ตอนนี้เราก็จะเอาหาทางออกก่อน ไป โอเคตอนนี้เราก็ต้องตามหาบ้านเรานะทุกคน โอเคบ้านเราอยู่ใกล้ๆแถวถ้ำเลยเราไม่เห็นนี่ว่า อ๋อเราไม่ได้เดินมาทางนี้ปักก่อน เพื่อตอนคืนมาผมมา
ตกหลุมรักสาวบางนา
เดี๋ยว
จำ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะมาถึงที่ เราอยากมาที่สุดในคือ บ้าน เนี่ยคนว่ามันก็เหมือนเมื่อก่อนเลยใช่ป่ะอย่างนี้ดิ คือแม่งก็โคตรเหมือนเมื่อก่อนเลยทุกคน เดี๋ยวผมก็จะสร้างแบบ ถ้ำลงไปนะทุกคนเดี๋ยวเราก็ ใช่ครับขุดยาวนะครับผม เดี๋ยวเราจะขุดเป็นห้องในนี้นะทุกคน เราอาจจะไม่สร้างบ้านหลังนะครับเนื่องจากเรา ยังไม่มีงบมา เอาเป็นห้องเก็บของนะทุกคน
จากนั้นศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิเพื่อการสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว
ตอนนี้เราก็จะ นี้เลยทุกคน คลิปนี้อาจจะยาวไม่นานนะทุกคน
โรงเรียนพระ ที่นอนตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
พังเรียบร้อย
พระราชทานพระวโรกาสให้นางนารีลักษณ์นิมคานนท์รองผู้อำนวยการฐานะประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำนายแพทย์ยุทธโพธารามิตเลขาธิการมูลนิธิพอสว
คือเมื่อตอน EP 1 อะทุกคน
พร้อมด้วยนายแพทย์พิษณุมณีเชษฐ์
เราได้อัดไปใช่ไหมแล้วมันไม่มีเสียงก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน
รองเลขาธิการมูลนิธิพอสวและนางสาวสมพร
เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราเนาะ
ลักษณ์บรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ตลอดข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก
เสียงมันจะแหลมไปนิดหน่อยนะครับเนื่องจากไม่รู้เหมือนกันตอนผมเล่นมันเสียงไม่แหลมนะแต่พอในคลิปมันเสียงมันแหลมไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะ
แจ้งสถานราชการกรุงเทพเรื่องการวางแผนเคลื่อนที่ทางขนส่งเพื่อป้องกันการระบาดโรคโควิด
ถ้าเป็นโรคของการอัดนะขออภัยด้วยครับผม
-19 แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางทั่วโลกภูมิภาคของประเทศ
ไอ้ทำเหี้ยอะไรได้เนี่ย โอ้
โอกาสนี้ทรงชื่นชมและทรงพอใจในน้ำใจ ความเสียสละความสามัคคีและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพี่น้องชาวพอสวทั่วประเทศ
เราก็หาห้องขยะด้วยฮะ
จากนั้นนายแพทย์ยุทธโพธารามิตเลขาธิการมูลนิธิพอสว
เราไม่ตัดไม้เลย
ตกหลุมรักสาวปารีณา
กราบทูลถวายรายงานการดำเนินงานของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว
เขาจะร้องให้สัตว์ติดเหลืองไอ้เหี้ย
ที่ลงพื้นที่ปฏิบัติงานฉีดวัคซีนแก่ผู้สูงอายุผู้ป่วยเรื้อรังและผู้พิการในท้องถิ่นต่างๆ
โอ้สัตว์ โอ้ย ขออภัยไปนะครับ
ยากต่อการเข้าถึงการสาธารณสุขส่วนภูมิภาคต่างๆทั่วประเ
เราเป็นกิ๊กกันกับจันโอช
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะ คือยังไม่ครบวันเลย ใกล้เย็นแล้วทุกคน ก็จบ EP นี้เดี๋ยวเราจะ ใช่ สำรวจป่า เราจะไปที่มหาสมุทรให้ได้ทุกคน คือเราก็จะ ใช้คนเกมนี้ก็คนไปโหลดได้ครับพิมพ์ว่า มินิถ้าทุกคนพิมพ์เกมนี้ก็เรียกว่า มินิคาร์ด2021นะทุกคนถ้าคนพิมพ์แล้วคนก็จะเจอทุกคน
ทุกคนเคยเป็นแบบพี่ไข่ตุ๋นหรือเปล่าใส่ชุดในเกมไม่ได้
อะไรเนี่ย
ความจำในโทรศัพท์ไม่เพียงพอ ทั้งๆที่เราก็ไม่ค่อยโหลดอะไรเลยนะ ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับน่าจะเกมนี้มีโฆษณาด้วย วัวเวนวัวเวนวัวเวน ทุกคนจะสนใจทำนี่นะว่าผมไม่เข้า ก็ ผมเข้ามาก่อนหน้านี้แล้ว ตอนนี้เรามาไม่ถึงทะเลเลยทุกคนโอเคเธอถึงแล้ว ถึงแล้วสักที ผมจะปักถอดไปตอนคืนนะ ไม่อยากเปิดตอนคืนเราเดินมากัน คือผมอาจจะมาสร้างบ้านแถวแถวริมทะเลนะทุกคน แต่เราสร้างตรงโน้นนะเฮ้ยทุกคน เราเจอที่แล้วเราเจอที่แล้ว อันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะทุกคนอันนี้คือมันเก่านู่นนะถ้าเกิดใครเคยเล่นไหมครับยุคเก่าคงจะรู้กันดีๆทุกคน ได้ผมรู้ตรงนี้เนี่ย ผมก็ชอบป่าทึบอย่างนี้เลย
วรรัตนราชนารี
ขออัปเดตใหม่ ขออัปเดตใหม่ทำให้ป่ามันแบบ
ระหว่างสาธารณรัฐประชาชนจีนและประเทศไทยมาอย่างยาวนาน
เนี่ยมันอยู่ซอกเขาเงี้ยไม่ค่อยดีหรอก
พระกรณียกิจและพระกฤษณาสามารถยังได้ฤทัยสืบเติมซึ่งเป็นเครื่องดนตรีของราชสำนักจีน
วายวายวาย ระวัง monster เกินนะเนี่ยตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่เจอ monster เลยนอกจากแมงมุมจาก EP แรกอะ
เพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ส่งเสริมด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว ตลอดจนกระชับความสัมพันธ์ระหว่างจีนไทยให้มั่นคงยิ่งขึ้น ด้วยพระกรุณาธิคุณได้เอื้อประโยชน์ให้กระทรวงการต่างประเทศไทยนำมาสู่ความช่วยเหลือเพื่อรับมือกับสถานการณ์
โอเคก็ EP นี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนะก็ EP นี้ก็จะยาวกว่าทุก EP โอเคทุกคน